เพราะแต่ละสถานที่ที่เราตั้งใจจะไป มันอยู่ห่างกันมาก รอบนี้เราเลยเลือกเช่ารถขับเที่ยวในไต้หวัน เที่ยวแบบ road trip กันไปเลย แต่พอมันเป็นครั้งแรกที่เช่ารถขับเที่ยวที่ต่างประเทศ เราเลยต้องทำการบ้านมากหน่อย อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าเราจะไปรับรถเช่ากันได้ที่ไหน เราวางทริปไว้ว่าจะเที่ยวแบบทวนเข็มนาฬิกา วนลงใต้ไปก่อนสักครึ่งประเทศ แล้วค่อยขึ้นเหนือมาจบทริปที่ไทเป เลยมองหาจุดรับรถที่ใกล้สนามบินเถาหยวนที่สุด ก็สุ่มมาเจอเว็บเช่ารถของบริษัทไชลิสที่มีจุดรับรถอยู่ในสนามบินเถาหยวน เทอร์มินอลหนึ่งให้เลือกพอดี แต่ความจริงเขาไม่ได้มีออฟฟิศอยู่ในสนามบินเถาหยวนหรอกนะ ต้องนั่งรถต่อไปอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเมื่อถึงเวลานัดก็จะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทไชลิสมารับเราไปส่งถึงที่ ก่อนบินมาพวกเราก็ได้ทำการนัดแนะเวลาและสถานที่ผ่านทางอีเมล ทางเจ้าหน้าที่จะแนบแผนผังจุดนัดพบในสนามบินมาให้แบบนี้ แต่ถ้านั่นยังไม่มั่นใจพอ ตอนที่เรารับกระเป๋าแล้วเดินออกมาจากประตูผู้โดยสารขาเข้า เราจะเจอกับป้ายต้อนรับที่ระบุชื่อเราอยู่ที่หน้าปากทางแบบนี้ ไม่หลงแน่นอน เมื่อถึงออฟฟิศก็เข้าไปดำเนินการเอกสารต่างๆ อ๋อ เราซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่มด้วย เพราะเส้นทางที่เราจะไปในทริปนี้มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย แต่ถึงจะเป็นการขับรถเที่ยวบนเส้นทางธรรมดา เรื่องไม่คาดคิดก็อาจเกิดขึ้นได้เสมอ เพื่อความสบายใจมีประกันอุบัติเหตุเอาไว้ให้อุ่นใจก็ดีนะ นอกจากนี้เขาก็จะมีแนะนำว่า สถานการณ์ไหนบ้างที่เราต้องแจ้งคุณตำรวจมาตรวจสอบและลงบันทึกเพื่อที่เราจะสามารถเคลมประกันได้ หรืออย่างกรณียางแตก อันนี้ไม่อยู่ในประกัน เราต้องเป็นคนจ่ายเอง ข้อมูลเหล่านี้เรามองว่าสำคัญ อยากให้ทุกคนสอบถามรายละเอียดให้เคลียร์ก่อนทำการรับรถนะ ส่วนเรื่องค่าทางด่วน ค่าใบสั่งที่อาจได้รับมาระหว่างเดินทางท่องเที่ยว พวกเราต้องไปลุ้นกันเอาเองตอนคืนรถ ฉะนั้นถ้าไม่อยากช็อกเพราะค่าใบสั่งตอนปิดทริป ก็ขับรถตามกฎหมายจราจรของประเทศไต้หวันนะ อย่าไปท้าทายกับระบบล่ะ ส่วนตอนเช็ครถ เขาก็จะชี้ให้เราดูว่ามีจุดไหนที่เป็นรอยก่อนที่เราจะเอารถไปใช้ พอดีเขาชี้เร็วไปหน่อย เราเลยถ่ายรูปไม่ทัน เลยถ่ายวิดีโอเอาไว้แทน แต่นั่นก็กลับเป็นข้อดีในวันที่เราส่งรถคืน เพราะว่ามันมีรอยถลอกที่กระจกมองข้าง ซึ่งตอนเรารับรถเขาก็ไม่ได้ชี้ให้เราดูว่ามันมีจุดนี้ด้วย แต่ในวิดีโอมันเป็นหลักฐานว่ารอยนี้มีมาก่อนที่เราจะได้รับรถ เราเลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม รอบนี้เราเช่ารถ โตโยต้า เซียนต้า พวงมาลัยซ้าย อืม มันก็มีแต่พวงมาลัยซ้ายนั่นแหละ เพราะไต้หวันเขาขับรถคนละเลนกับบ้านเรา ตื่นเต้นเลยทีนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ แต่ตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ก็ทำให้เราใจชื้นขึ้นมาบ้าง เพราะเกียร์แมนนวลที่บ้านก็ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เหมือนกัน ขับขึ้นเขาได้สบาย ความจริงรถยนต์รุ่น ห้า ที่นั่งในตัวเลือก ก็ยังมี โตโยต้า ยาริส อีกรุ่นหนึ่ง แต่พอคิดว่าจะเอาไปเปิดท้ายนอนเล่นริมชายหาด ให้ลมทะเลตีหน้า ก็เลยเลือกรุ่น โตโยต้า เซียนต้า รุ่นนี้มาแทน แต่สุดท้ายแม้แต่เบาะหลังก็ยังไม่ได้พับลงเลย เฮ้อ ส่วนเรื่องใบขับขี่สากลที่ใช้ในการเช่ารถว่าจะต้องใช้ประเภทไหน ขอยกไปไว้ที่คลิปหน้าก็แล้วกันนะ